สโมสรลูกเสือค่ายพระนารายณ์ลพบุรี และชมรมครูลพบุรีปั่นเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1ขอเชิญร่วมกิจกรรม เดินวิ่งปั่น สานสัมพันธ์เพื่อสุขภาพ สบายอารมณ์ชมทัศนียภาพครั้งที่ 4 จากค่ายลูกเสือพระนารายณ์สู่บรรยากาศวิถีชีวิตท้องถิ่นชุมชน จังหวัดลพบุรี ระหว่างทางท่านจะได้รับชมทัศนียภาพทุ่งเขาจีนแล และมุมมองธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดลพบุรี โดยกิจกรรมเดินวิ่งมี 3 ระยะคือ 3 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร และเส้นทางจักรยานทางเรียบ 34 กิโลเมตร ปั่นสบายอารมณ์ สัมผัสประสบการณ์ที่สุดประทับใจ ชมวิถีชุมชน รอบอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก ทิวเขาตะกร้า เทือกเขาจีนแล ทุ่งดอกไม้ รับแสงอาทิตย์ยามเช้าของอ่างเก็บน้ำห้วยส้ม และร่วมผจญภัยสู่เส้นทางในที่ที่คุณไม่เคยรู้จัก สัมผัสบรรยากาศในมุมมองที่คุณไม่เคยรู้ เส้นทางธรรมชาติที่ตื่นตาตื่นใจ ในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 6 นาฬิกา ณ ค่ายลูกเสือพระนารายณ์ สามารถสมัครและร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้
ค่าสมัคร 399 บาท และ VIP 1,000 บาท พร้อมเสื้อที่ระลึก รับฟังข่าวสารและสมัครได้ที่ลิงก์เพจ Facebook สพป.ลพบุรีเขต1มาร่วมบันทึกประสบการณ์สุดแสนประทับใจไปด้วยกัน ในกิจกรรม เดินวิ่งปั่นสานสัมพันธ์เพื่อสุขภาพ สบายอารมณ์ชมทัศนียภาพครั้งที่ 4 แล้วพบกันนะครับ แล้วพบกันนะครับ